ประเกียร์
ฉันมาแล้ว
นี่ผมไม่ผิดนะ ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
ฉันรู้ว่าคุณไม่ผิดนะแล้วคุณอย่ากลัวทุกอย่างจะจบด้วยดีนะทุกอย่างจะไม่เป็นอะไรนะคะได้โปรดละปุรับกับดิชาฉันทั้งครอบครัวจะอยู่ข้างคุณนะเราจะไม่ปล่อยให้เกิดอะไรขึ้นกับคุณเลยฉันดูว่ามีเรื่องเข้าใจผิดเกิดขึ้นทุกอย่าง จะไม่เป็นไรได้โปรดละ
โอ้นี่เดี๋ยวก่อนค่ะ
ทุกคนตำรวจกับสื่อมวลชนบอกผมผิด
ฉันไม่สนใจใครทั้งนั้น ฉันอยู่ข้างคุณนะตราบใดที่ฉันอยู่กับคุณอันตรายมันจะไม่ถึงตัวคุณฉันจะไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องเลวร้ายฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคุณไม่ต้องกังวลเลยนะ ฉันมาอยู่ที่นี่เพื่อคุณนะอันตรายจะไม่ถึงตัวคุณ
สารวัตรฟังผมก่อนนะครับ
ฉันจะดูแลทุกอย่างเลยไม่ต้องห่วงนะ
อันนี้ ออกมาค่ะ
อย่าปล่อยมือผมนะ
ฉันจะอยู่ข้างคุณฉันจะไม่
สารวัตรครับ
อย่า
นี่คุณ
ทิ้งคุณ
ปล่อยนะ
สารวัตร
ออกมาก่อนค่ะ
ได้โปรดฉันจะไม่ทิ้งคุณไปนะอาบี
นี่คุณประเกียร์ ประเกียร์
อาบี
ประเกียร์
ฉันจะหาทางช่วยคุณเอง
तेरे बिन ना जिया कभी, तेरे बिन ना जी सकूंगा।
พี่คะ
ดิชาเธออยู่ที่นี่เหรอตำรวจจับตัวอาบีไปแล้วนะอาบีไม่มีวันฆ่าใครได้เธอรู้ใช่ไหมโปรดห้ามพวกเขาด้วยนะได้โปรดละรอก่อนสิ
ไม่ พี่ คะพี่คะ จะไม่เกิดอะไรขึ้นกับพี่เขาเด็ดขาดเลยเชื่อฉันเถอะค่ะ
พี่ ผู้รับอยู่ไหนอะเธอโทรหาผู้รับสิเขาจะบอกทุกตำรวจนะถ้าสมาชิกในครอบครัวทุกคนไปที่สถานีตำรวจเขาจะเชื่อเราจริงๆนะได้โปรดละ
ค่ะพี่เราจะทำเรื่องที่จำเป็นนะคะ เราทุกคนอยู่กับพี่นะ พี่ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวพี่ปราเกียร์คะถ้าเกิดพี่อ่อนแอขึ้นมาใครจะอยู่ต่อสู้เพื่อพี่อาบีกันล่ะคะพี่ถ้าไม่ใช่พี่นะ พี่อาบีคือกำลังใจของพวกเราพี่เองก็เช่นกันนะคะพี่จะร้องไห้แบบนี้ไม่ได้ไม่อย่างนั้นพวกเราน่ะจะต้องใจเสียแน่นอนค่ะพี่
เขาบอกฉันว่าอย่าปล่อยมือเขาไปอะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ ไม่เป็นไร
คู่แท้พรหมลิขิต 4 จันทร์ถึงศุกร์เวลา 20:50 น.